นี่นะคะทุกคนวันนี้จะมารีวิวกล่องสุ่มนี้สองนะคะ
อ่าแกดูได้อะไรคะ
นี่มันจะเป็นเป็ดนะบึ้งนะคะ
เป็ดหน้าบึ้ง
หนูจะไปแกะที่สวนเอ้ยหนูจะไปแกะหนูจะไป
ไปแล้ว
ได้อะไรจ๊ะ เป็ด
ไปกดน่ารักไหมทุกคน
ยี่สิบบาทก็เป็นพวงกุญแจเศร้าบาทนี่ละ
เห็น
เอาอีก แกะอีกกล่องหนึง
ขนาดกล้องน้อยๆยังเห็นอยู่เนาะ
ให้ไข่มุกทำบ้างสิ
แกะอีกกล่องหนึง
จะเก็บไว้ไปแกะโซเขาอยู่ทีเดียว
อ่า แกะอีกกล่องหนึงได้อะไร
เออ
ทำไมทำไมของของยองยองสวยจัง
ยองยองอะไร
หนูจะแกะให้ดู
ของลำยองทำไมสวยจัง
ของลำยองกล่องละหมื่นนู่นนะ
อ้าวทำไมมีแค่เนี้ย
เดาว่ากล่องละแสน
แกะแค่เนี้ย
เนี่ย ของไข่มุกได้อะไรไข่มุกรีวิวกล้องสิ
นี่
ไหนคะ
ของสุ่ม
ซื้อมาสอง
หนูทำไมน่ารักจังของไข่มุก
นะ
ลาบูบู
เดี๋ยวบ๊บี้
ลาบูบู ไหน เจาะเอาออกมา
มันมันมีที่เสียบมาให้เขาจะเอาให้เสียบ
ไหนไหนดูหน้าดูไหนดูหน้าตาอู้สวยหน้าเหมือนกันเลย
แค่นี้ เฮ้ย
จุบพร้อมเด้อ จุบ